ผม ว่ากระเป๋าโอเคครับ อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ ใช่ครับหรือเปล่า กล่องครับเตรียม ปืบ ปืบปืบ ไม่รู้ครับโอเคครับ อันนี้คือกระเป๋าอะไรเอ่ย โอ้วันก็จะมีเยอะเลยมากมาย เยอะมากเลยครับผมโอเคครับ นี่ครับ โดยเราเก็บกระเป๋าครับ คือกระเป๋าเดินทางนี่เองสุดยอดไปเลยครับ ทีหลังแบบว่า ผมของหนักจังเลย คุณก็เลือกว่าเอาว่าจะเอาอันไหนครับผมโอเคครับ บูครับ จีจีครับผมจีจี โอเคครับโอ้โหของหนักจังเลย โอ้ โห อะไรครับเนี่ย เยี่ยมเลย กระเป๋ามันมีนอนหลับด้วยครับ กระเป๋าไม่เปิด กระเป๋ามีนอนหลับด้วยครับโอ้ยสุดยอดเลยเลยครับ โอ้ของหนักโอ้ สุดยอดเลยครับ ตอนกลางคืนมันก็จะเซฟไปครับ ล็อกไว้ครับผม ใช่ เฮ้ยเดี๋ยว โอเคครับ ทิ้งมา อ่ะแล้วแม่งโดน TNT ระเบิด ปึ๊บ โอ้โห หายครับผมสุดยอดเลยครับ หายครับ กระเป๋าไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยครับ โอเคครับ ว้าวนั่นไงคาราวาน ครับ กลิ้งกลิ้งเป็นไงล่ะ ก็สำหรับวันนี้ใครชอบถูกใจใครชอบกดซับนะฮะ